วันนี้มาบริจาคโลหิตค่ะเอ่อก็นอนให้ครบ ห้าถึงแปด ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ตื่นเช้ามาให้กินข้าวแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ เคยบริจาคมาก่อนค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้มาบริจาคโลหิตค่ะ
พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ แล้วก็งดแอลกอฮอล์ค่ะ งดกินอาหารเสริมด้วยค่ะ
ก็ทานข้าวมาด้วยครับ แต่ก็ไม่ไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่าเป็นครั้งที่สี่แล้ว
ก็รู้สึกเจ็บนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะก็บริจาคเลือดเสร็จแล้วก็มากินน้ำหวานค่ะ เพื่อไม่ให้ตัวเองเวียนศีรษะค่ะ